มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอบีทูตสื่อวิญญาณหรือว่าเสกสรรทรัพย์สืบสกุล เป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้มีสัมผัสพิเศษที่ใช้ความสามารถเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณตั้งแต่วัยเด็ก เขาสามารถมองเห็นแล้วก็เริ่มสื่อสารกับสิ่งลี้ลับนะคะ โดยเฉพาะช่วงศาสตร์จีน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายจิตวิญญาณ เติบโตมาอย่างเข้าใจความต่าง เขาเลือกใช้พลังเพื่อช่วยผู้คน แนะนำแนวทาง ชีวิตผ่านทางหลักธรรมและเหตุผล จนกลายเป็นศรัทธาโดยไม่เคยเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ แต่ว่าจบปริญญาโทด้านการเงินจากสหรัฐ ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์นักเหตุผลที่เข้าใจเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาเผยแพร่ประสบการณ์ผ่านทางรายการทูตสื่อวิญญาณ และเพจงมงายสไตล์หมอบี รวมถึงทำจิตอาสา คู่กับหลวงพ่ออลงกต ช่วยเหลือผู้ป่วย เอช ไอ วี อย่างต่อเนื่อง จนคว้ารางวัล ด้านผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวป่วยด้วยภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ นิ่วในท่อไตและเส้นประสาทใบหน้าอักเสบ ทำให้แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตสุขภาพครั้งนี้ และกลับมาเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนอีกครั้งในเร็ววัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ